สวัสดีครับ พบกับรีวิวบ้านๆ อี พี ที่ สี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับไมโครโฟนนะครับ SENNHEISER รุ่น E แปดสามห้า S นะครับ ตัวนี้ สเปคคร่าวๆนะครับของตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นไมค์ dynamic นะครับ dynamic ของ SENNHEISER เป็นรุ่นราคาที่เรียกว่าถูกที่สุดเอางี้ดีกว่านะครับ รับเสียงเป็นแบบ cardioid นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค แกะกันเลย เปิดมาก็เจอไมค์นะครับ ตัวนี้ มีตัวจับไมค์นะครับ ตัวนี้ มีซอง แบบนี้ซองใส่ไมค์แถมมาด้วยเลยนะครับ ในกล่อง เป็นคู่มือนะครับ ก็ไม่มีใครอ่านอยู่แล้วนะ คู่มือ คู่มือบัตรรับประกัน อะไรพวกนี้ก็จะมีเขียนด้วยว่าอะไรเป็นอะไรนะ ประมาณนี้ มีบอก polar pattern นะครับว่าเป็นแบบ cardioid รับเสียงเฉพาะด้านหน้าด้านเดียวนะครับ อืม ส่วนหน้านี้มี frequency response ด้วยบอกนะ ไม่รู้เห็นไหม frequency response นี่ ก็ตัวนี้เขาบอกว่าย่านย่าน low ก็ cut ไปนะครับ แล้วก็ไป boost ย่านประมาณ ห้าพัน เค นะครับ ประมาณนี้เนาะ รูปลักษณ์ใหม่นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ น้ำหนักจับถือก็กำลังดีครับ ถือแล้วดูหล่อดูสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ SENNHEISER นะครับ รุ่น แปดสามห้า S นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ รุ่น S จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองไป set up ดูนะครับ แล้วก็มาลองฟังเสียงกันเลยว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับไปครับผมก็ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงจากเจ้าไมค์ SENNHEISER E แปดสามห้า S ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็ต่อตรงไปที่ Audio Interface แล้วก็อัดเสียงเลย โดยที่ไม่ process ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงนี่คือเสียงแบบเพียวๆ ไม่ process ใดๆเลยนะฮะ ทดสอบ ทดสอบ ผมจะลองทดสอบ อ่า ไมค์ในระยะต่างๆดูครับ เริ่มต้นที่ใกล้ปากสุดกันเลย ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ เช็ค วอร์ม ทดสอบ ทดสอบ ถ้ามาใกล้ๆปากก็ได้เสียงเบสเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ดังขึ้นด้วยนิดนึง อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองสักประมาณ สอง นิ้วจากปาก ประมาณนี้ เช็คทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ เช็ค one two ทดสอบ ทดสอบ อ่า ระยะนี้ก็เป็นระยะที่กำลังดีนะครับสำหรับใช้ร้องใช้พูดนะครับ เดี๋ยวสักสักประมาณหนึ่งฝ่ามือ ประมาณนี้ เช็คทดสอบ สวัสดีครับ ทดสอบ เช็ค one two ทดสอบ ก็ถ้าเป็นสักระยะหนึ่งฝ่ามือเนี่ยเสียงก็เริ่มเบาไปเยอะแล้วอืม ต่อไปจะลองทดสอบไมค์ในอ่ารับการรับเสียงในด้านข้างดูนะครับ ทดสอบ สวัสดีครับ ทดสอบ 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 เช็ค one two ทดสอบ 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 การรับเสียงด้านข้างของตัวนี้ก็จะ อ่า รับเสียงได้น้อยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเงียบเลยแหละ ก็เหมาะสำหรับการเอาไปเป็นไมค์ร้องนะครับ หรือว่าจะเป็น อ่า ไมค์พูดก็ได้นะครับ ก็สามารถตัดเสียงรบกวนด้านข้างเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากนะครับ เหมาะเลยแหละสำหรับเป็นไมค์ร้อง เพราะว่าอย่างเช่น อ่า เอาไปเล่นในผับหรือว่าในบาร์ตามร้านอาหารอะไรพวกนี้ครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเสียงเบสเสียงกลองด้านข้างจะมารบกวนไมค์เสียงร้องนะครับ เพราะว่ามันตัดเสียงรบกวนด้านข้างได้ดีนะครับสำหรับใครที่เป็นนักร้องอยู่เราต้องการไมค์คุณภาพดี ยี่ห้อชั้นนำของโลกนะครับ แล้วก็ในราคาแบบเริ่มต้นของแบรนด์เขาย่อมเยานะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ อืม อ่าโอเค ยังมีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมลืม test ไปก็คือฟังก์ชันสวิตช์อ่าตัวนี้ เดี๋ยวลองมา test ดูนะครับ ฟังก์ชันสวิตช์จะเป็นยังไงนะ มีเสียงหรือเปล่าเวลาเปิดปิดนะครับ ลองดูนะครับ เปิด ตอนนี้เปิดอยู่เนาะ ลองปิดดู ปิด เปิด อาจจะมีเสียงป๊อกปักป๊อกปักทีหนึ่งลองปิดดูนะครับ ปิด เปิด อ่า มีเสียงนิดเดียวเท่านั้นครับ ก็ถือว่าทำมาออกมาได้ดีนะครับ โดยรวมๆแล้วเจ้าตัว Sennheiser ตัวนี้ครับ ทั้งวัสดุนะครับ แล้วก็เสียงที่ออกมานะครับ ฟังก์ชัน ก็ถือว่าคุ้มค่าในราคา สามพัน กว่าบาท ก็สำหรับรีวิวบ้านๆ อี พี ที่ สี่ นะครับ กับเจ้าไมค์ Sennheiser E แปด สาม ห้า S ตัวนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ